ครับสวัสดีครับแล้วก็จะพามาดูรีวิวนะครับ รถเอ่อออติสมือสองนะครับ ที่เพิ่งไปดูมานะครับ เป็นสองระบบนะครับ น้ำมันกับแก๊ส แอล พี จี เนาะ ปี สองพันสี่ นะครับ เพิ่งไปขับมาอาจจะมีสีถลอกปอกเปิกนะครับนี่มีลอกเลกงเลกเกอร์เคลือบ ลอกโดนแดด เก่าบ้างอะไรบ้าง เครื่องก็เป็นนี่ อ่า วี วี ที I นะฮะ วี ที ไอ สิบหก วาล์ว ฝาตัวนี้อ๋อน็อต น็อตล็อกฝาก็ไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย อ่ะเราจะเป็นอย่างนี้นะ น็อตน็อตอันนี้หลุดหมดแล้ว ตัวยึด โอ้น็อตล็อกฝาหล่นหายหมดแล้วเหรอ นี่เพิ่งดูมาจากนนทบุรีนะดูใน YouTube มา นี่ก็คือน้ำมัน power ไดชาร์จหม้อน้ำอยู่นี่นะครับ แล้วก็ หม้อน้ำมีเนียม ตัวนี้ นี่น่าจะเป็นเติมน้ำนะเติมน้ำ เป็นเสด็จเลยนี่เป็นติดแก๊สนะครับ หม้อต้มอยู่นี่ ใช้แต่น้ำมันก็ได้หมายเลขเครื่อง อยู่นี่นะหมายเลข หมายเลขตัวถัง น้ำที่ปัดน้ำฝนอยู่นี่ เติมน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ ที่น้ำมันเครื่องไม่มีไอไม่มีเยิ้มนะจะมีเยิ้มเฉพาะไอ้น้ำมัน power นะครับ พัดลม พัดลมมีสองตัว ไฟฟ้าสองตัวเดเออร์แอร์อยู่นี่แต่อยู่นี่ พัดลมหม้อน้ำอยู่นี่ แบตเตอรี่อยู่นี่แบตเตอรี่ยังไม่ได้ใส่ขายึดกรองอากาศอยู่นี่ สภาพโดยรวม เป็นแบบนี้ ฝาก็นี่ TOYOTA นะครับ TOYOTA ยาริสนะครับ ปีสองพันสี่ ภาษีก็เต็มนะฮะสองห้าแปดหมดธันวาสิบสี่ธันวา ยางก็น่าจะพอขับได้ ล้อแม็กนะดิสหน้า ดำหลัง ดำหลัง คนนั่นขายเขาบอกเพิ่งเปลี่ยนมา เปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับ ไม่ผุตัวนี้ก็มีนิดๆตัวนี้ไม่มียางกันโคลนนะ โคลน มีเท่านี้แหละ ก็มีแตกลายงาบ้างนะครับสภาพ พอขับได้อันนี้ก็มี นี่แดดเลียหลังคาปกติ มีบ้างก็ถือสีสันก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่อง ด้านใน ก็ประมาณนี้เบาะคนนั่งมีขาด หน่อยหนึ่งนะครับเบาะหนังขาด ฝั่งคน ไม่ขับไม่ขาดก็ด้านหลังก็มีขาดตามสภาพนั้น ราคาประหยัด ตัวนี้ที่จุด บุหรี่นี่ไอ้สวิตช์แก๊ส ผลักไปด้านบนเป็นน้ำมันเห็นว่านะ อ๋อคอนโซลนี้ก็มีหลุดๆได้ สวิตช์นี่ไม่แน่ใจสวิตช์อะไรบ้าง เกียร์คันเกียร์อยู่นี้ เกียร์ก็ติดคึกคักนิดนึงนะครับ จุดบุหรี่มีไฟ ตามสภาพเนาะ มีสวิตช์ไม่รู้สวิตช์อะไรบ้างแต่ว่าผลักลงมานี่เป็นแก๊สนะครับ สองระบบ ใช่ไหมลองสตาร์ทดู โอเคว่างดึงเบรกมือนะครับ เกียร์ว่างสตาร์ทก็บอกสตาร์ทต้องเหยียบ ต้องเหยียบคันเร่งหน่อยหนึ่งนะบางที ถ้าไม่ติด อ่า อ่าไม่มีวัดอ่าเข็มไมล์นะตัวนี้ ไอไอเข็มวัดรอบไม่มีเข็มไมล์มีนะครับ ไฟตรงนี้ก็มีโชว์นะ วิทยุเปิดไม่ติด ถ้าที่ดูน่าจะมีปัญหาแอร์ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น แอร์เย็นภาษีไม่ขาด ประตูเป็นแบบหมุนมือ หมุนกระจกแบบหมุนมือ <coughs> หมุนมือ ประตูก็ไม่ผุนะข้างล่างนิดๆหน่อยๆนะครับ สีถลอกปอกเปิกนิดๆหน่อยๆตามปกติ ฝั่งนี้บ้าง ด้านหน้า ด้านหลังตรงนี้ฝั่งฝั่งขวา มีร้าวนะครับ ตามตามการใช้งาน นะครับลำโพงก็มีให้สี่ตัวมั้ง ลำโพงหลังสองแล้วก็หน้าสอง แต่วิทยุไม่ติดอยู่นะครับ อ๋อยางตรงนี้มีขาดหน่อยนึง ตามสภาพ ตามรถการใช้งานมานะครับ เสียงเสียงรถก็นิ่มนะครับนิ่ม แอร์เย็น ฝานี่ต้องหา หาอะไรล็อกฝาหน่อยแล้วมั้ง น็อตล็อก ไปหมดแล้วมั้ง สายแก๊สมันปลด แก๊ส แอล พี จี นะฮะ เห็นบอกว่าถังแก๊สหมดหมดอายุอีกสองปี ก็ควรจะใช้ไปก่อน นะ โอเคประมาณนี้นะคร่าวๆเอามาให้ดูเผื่อใคร อยากจะหารถมือสองนะครับช่างแมวก็ ไปดูในอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับดูใน YouTube มา ก็โอเคอยู่นะลองขับมา ไปนนทบุรีมานะครับมาดูนนท์ ไปทำซ่อมแอร์แล้วก็ขับไปดูไปดูรถด้วย นี่ก็มีถลอกนิดนึงนะครับแต่ ก็ส่วนมากนี้จะเป็นแท็กซี่เก่านะครับแต่ก็โอเคนะใช่ไหมว่า เห็นเจ้าของเขา คนที่ขายบอกว่าเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ เครื่องก็จะเงียบๆโอเคอยู่ พอขับได้ก็เอาละครับงบเราน้อยยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการ ว่าใคร อยากจะ หารถเหมือนช่างแมวนะครับก็ลองดูใน YouTube นะครับ YouTube ดูจาก YouTube แล้วก็ โทรเข้าไปลองดูนะครับ ก็หาในเว็บใน YouTube นะครับ ราคาประหยัดนะครับตามที่งบเรามีงบน้อยถ้างบมากก็เอารถใหม่นะครับสวัสดีครับ